สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ มีคนบ้าที่ไหนไม่รู้ครับ มายืนจ้องจ้องมองมองทีมงานเราครับนี่ โอ้ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูเจ้ายักษ์ครับ เจ้ายักษ์ดินด่วนนะครับนะ วันนี้ได้เกียรติครับ มาวิ่งร่วมทีมงานปลาเหลา นู่นมาแล้วครับนู่น เอา หันกล้องอยู่ลูกพี่ โอ้ ดูคนดังเขาถ่ายโคตรเซียนน่ะ มาแล้วครับ โอ้ รถหล่อครับนี่ รถหล่อบ้านกรวดครับ หนึ่งเดียวในบ้านกรวดครับนี่ สุดจัด ประหลัดบอก มาแล้วครับ นั่นที่ยืนเอ็กยืนเก๊กอยู่นี่ก็ไม่ใช่ใครนะครับ ดินด่วนครับ มาดูรถครับ มาตามรถ บอกใครให้มึงมาวิ่งที่นี่ โอ้ ตายเลยครับนี่ ไม่ไหวครับ ไม่ไหว โอ้ นอนัด โดนบ่นเลยครับ เอา ผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ตักอย่างเดียวครับ ผมไม่ซีเรียสครับ ตักอย่างเดียว ใส่อย่างเดียว สามตักครับ ใส่เจ้ายักษ์สักห้าตักไปเลยเนาะ FC เนาะ เจ้ายักษ์หนักหน่อย จัดหนักให้หน่อย ดินด่วนบอกว่าอยากให้คันนี้มาวิ่งงานเหมากับผมครับ โอ้ ผมนี่ชอบเลยครับ คันนี้มานี่ชอบเลย งานเหมา รวมหัวกันแล้วนะ ไป แค่นี้แหละ ใส่เยอะไม่ได้หรอก เปลือง ตรงนั้นก็มีสองช่อง เอา ชี้แล้ว ชี้แล้ว อะไรหลุดนะ โอ้ นี่ครับ เราไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับ ชี้หน้าแล้วครับนี่ ชี้หน้าแล้ว เราแอบดูคนดังสักหน่อย สอดสอดสอด เย้กิ๊กกิ๊กกิ๊กเอาหยอกกันแล้วครับนี่สองช่องเขาไหม เอา จูจีครับจูจีครับ มีอยู่3ท่านนะครับด้านล่างครับนี่3ช่องครับเดี๋ยวผมซูมไปดูครับ นู่นอยู่ไกลๆนะครับนู่นครูนินครับ เสื้อเหลืองก็จะเป็นเสียตาครับเสื้อลายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับดินด่วนครับผม ไปแล้วครับ ผู้รอจัดครับรอจัดครับนี่ โอ้ไปแล้วว้าว ปาด ผู้โคตรแรงอ่ะ เอา พากันยืนสองคนไม่รู้ว่ารออะไรครับน่าจะกวนผมแน่ๆครับนี่นู่นไปแล้วครับ3ช่องครับวันนี้โอ้จัดหนักจัดเต็มจริงครับนี่ นำมาโดยร็อกกี้ครับ ร็อกกี้ขาร้อน มาจากแสลงโทนครับ FC คลิปนี้ก็เดี๋ยวดูกันในรถไปเลยครับ เราไม่ต้อง ซีเรียสมากมายครับ เพราะว่า ข้างล่างคนถ่ายเยอะแล้วครับ3ช่องครับช่องดัมซิ่งดินด่วนช่องชัชนินช่องเสียตะดัมซิ่งครับเดี๋ยวมาดูช่องเสียเบียร์บ้างครับอยู่ในรถครับ สบายครับ เดี๋ยวจัดให้เลยจะร็อกกี้ขันแรงครับขันแรง เดี๋ยวล็อกกี้ก็ใส่4ตักครึ่งเหมือนกันครับ ใส่เยอะหน่อยครับอู้ ตอนนี้ทีมงาน YouTube ก็กำลังลุมล้อมอย่าง ระทึกเลยครับนี่ ดู 2-3 คนครับรถดำก็มาแบบไม่ขาดสายครับนี่ จัดไปครับยาวๆครับโอ้ย้อนแสงครับ FC ไป นี่ต่อไปเดก้าครับ ดู จัดไป1ตักแรก ไปไป สบายสบายครับ ก็พอดีรถร่วมผมเมายังไม่ฟื้นครับก็เลย เรียกทีมงานมาช่วยวิ่งครับวันนี้ เรามากันหลายคันครับเอาต่อไปฮีโน่ครับปูดำครับทีมงานเรามาคันเดียวครับวันนี้ นอกนั้นสลบสไลด์หมดครับสงกรานต์เป็นเหตุครับ จัดไปเลยวันนี้คันละ5ตักครับ4ตักครึ่ง ดินทรายสวยๆครับ เอาฮีโน่ขาวครับ5ตักครับไปต่อครับจวด ต่อไปก็เด็กก้ายเขียวครับเสียโจ๊กครับแสลงโทนครับ วัยรุ่นรู้จักครับชื่อนี้ นี่ มาครับคันนี้นี่รอจัดครับนี่จัดจ้านในย่านแสลงโทนนะครับ เจ้ายักษ์ครับตามมาติดๆครับหน่อย ไงกรุ๊ปเลย สี่โอ้ วิ่ง5คันนี่แมคโครแทบไม่ได้หยุดเลยนะครับตักตลอดเลยเพราะว่ามันวิ่งไม่ไกลครับแล้วก็เทง่ายครับติดถนนลาดยางครับบ่อก็ติดลาดยางครับ วิ่งง่าย งานนี้ก็ จัดกันไปยาวๆครับ สีตักเต็มนะครับแต่ว่าเราใส่สัก4 ครึ่งครับแต่งสวยๆครับ ให้มันมีคุณภาพ ในทีมงานครับ เสียตังค์ไม่ว่าครับเสียหน้าไม่ได้ครับบื้อ เดี๋ยวว่า ไป จะหนักจะเต็มมาเลยครับนี่ เอา มาเลยครับ เดี๋ยว เจอรถดินด่วนครับนี่ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยรถดินด่วนเลย เจ้ายักษ์ ยักษ์ใหญ่ครับ ใหญ่สมชื่อจริงๆครับนี่ สุดจัดเลยนะพี่น้องนะ เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาวิ่งร่วมกับทีมงานป๋าเหลาครับนี่ ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม รถหล่อ สวยจัด ปลัดบอก สามตักครับ ใส่ห้าตักเหมือนกันนะครับนี่ สี่ครับผม อีกหนึ่งครับ นี่ครับ ห้าตักครับ ไป สบายครับ นี่ รถแรงครับคันนี้ ไปแล้วครับ โอ้ หล่อจัดครับ หล่อจัด นี่ก็จะเป็นทีมงานนะครับ นี่ทีมงานยืน โอ้ เจ้าของรถครับ ยืนชมครับ ไปเชือกก่อน เถ้าแก่ยืนรอเนอะ รอโบกลูกน้องแน่ๆเลยครับ ไปแล้วครับ โอ้ ไอ้กรุบๆไปเลยครับ เอา โอเคครับ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งเลยนะครับ สวัสดีครับ